อุ๋ย
อุ๋ยเชิญพี่อุ๋ยค่ะ พี่อุ๋ยมารับรางวัลค่ะ
ครับพี่อุ๋ยครับ
ขออนุญาตสักครู่นะคะ
มีก่อนเลย เราเล็ก07เจ๊บอกเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนกู
นี่ครับ
เมื่อกี้เรียกเจ๊โอเจ๊โอไอ้จอย เหลือโอ
ได้แล้วได้แล้ว
จอจานอีกรอบใช่ไหม
อันนี้เป็นรางวัลพิเศษรางวัลสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะคะ ยังเหลือชื่อใครบ้างคะยกมือหน่อยค่ะ
โอ้โหแล้วดูนั่งเรียงกันตรงเนี้ยไม่มีเลยเนี่ย
เหลือกี่คนคะที่ยังไม่ได้รางวัลพิเศษยกมือหน่อยค่ะยกมือหน่อยค่ะ ยกมือหน่อยค่ะน้องอิมลูกน้องอิมรางวัลลูกยกมือหน่อยค่ะโอเค รางวัลใหญ่จากท่านผู้อำนวยการนะคะ
เหลือ4 คนใช่ไหมมีใคร มีโก โอ้ยหลายคนนี่นะ เอ้ย
รางวัลเดียว
จอยไม่ได้แล้วดิให้ไปแล้ว ฮะ ไม่เป็นไรได้รางวัลปลอบใจดีแล้วเพราะอันนี้ไม่มีชื่อจอย นะครับออ่างอีกแล้วออ่างอีกแล้วเหลือกี่คนนะออ่าง
เหลือเอกับอิมตอนนี้เหลือเอกับอิม
เอกับอิม
เอครับ
ไม่ได้ล็อกรางวัลนะคะไม่ได้ล็อกรางวัล นะคะคุณพ่อหันมาทางนี้นะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ไม่มีการล็อกรางวัลนะคะ
อ๋อไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
ขอบคุณค่ะ มีพี่ๆท่านไหนอยากร้องเพลงนะคะ
พันแรก800
รางวัลพ่อก็คือรางวัลหนูค่ะ
โคตรคุ้มเลยค่ะ 20%
2 ทุ่มเนี่ยพันจะเหลือ700ด้วย
20%
ไม่เดี๋ยวหลัง2 ทุ่มเนี่ยจะเป็น 30%
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เอา มอบเอง เออประกาศแล้วท่านมจะมอบเอง ถ้าประกาศแล้วท่านเราจะมอบเอง
มอบอันไหนมอบเพลง
ถ้าจะมอบคนร้องเอง
ค่ะ อ๋อ เพลงอะไรนะคะ ข้างหลังภาพขอเพลงข้างหลังภาพค่ะ
เดี๋ยวร้องเลย
แต่ว่าหลังบ้านยังดีกันอยู่ใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ข้างหน้าเลยไม่ใช่ข้างหลัง
หลังบ้านยังดีกันอยู่ณตอนนี้
น่าจะไม่ค่อยดีนะ
ยังปกติค่ะยังปกติ
มองภาพถ่ายแล้วใจคิดถึง เฝ้ารำพึงคิดถึงแต่เธอ มั่นในรักสม่ำเสมอ ยังรักเธอไม่มีเสื่อมคลาย ไกลแสนไกล สุดโค้นขอบฟ้า ไกลสุดตา ฟ้าไม่อาจกั้นใจ ห่วงสุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง เฝ้ารำพึงกับรวงข้าวหล่น บน อยู่กลางท้องนา ควรตับสายลงมา บอกเธอว่าคิดถึง ข้างหลังภาพจะรึกอักษร เป็นบทกลอนรักอันหวานซึ้ง มีความรักมาให้ มีหัวใจมาฝาก หากว่าเธอต้องการก็เก็บรักษา ไว้ เพราะหัวใจดวงนี้ มีความรัก เพราะหัวใจดวงนี้ มีความภักดีเพราะหัวใจดวงนี้ มีความจริงใจ หลังน้อยที่อยู่หลังสวน หอมอวบอวนด้วยมวลดอกไม้ ฝากความรักและความห่วงใย ส่งมาให้เก็บไว้นะเธอ ไกลแสนไกล สุดโคนขอบฟ้า สุดตา ฟ้าไม่อาจกันใจ หัวสุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกล คิดถึง เฝ้า รำพึงกับหลวงข้าวรน บน อยู่กลางท้องนา ควรปากสาวลงมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง ขอบคุณมากครับ สำหรับเสียงตบมือนะครับ